ตัวเล็กไปเลย หลบเองได้ด้วย
หลบเองเลย ในคอลเลกชันมีเสียไรอ้อยไหมคะ
คะ
ปกติเลย ปกติเลย
ไม่ใช่
อ้าววันนี้นะครับมาพบกับช่องเฮียเบิ้ล
เฮียเบิ้ลบินโดรนค่ะ
บินโดรนนะครับผมวันนี้ก็มาถึง gen ที่เท่าไหร่แล้วครับ
เจนนี่ค่ะ
gen ที่3ของ DJI แล้วนะครับเนี่ยใครติดตามช่องเฮียเบิ้ลมาก็น้องเปียสมาช่วยรีวิวให้ปีนี้ปีที่3แล้วนะเปลี่ยนมาทุก gen เลยใช่ไหมครับผมนี่ก็มาถึงตัวเนี้ยรู้สึกว่าเป็นไงบ้างครับใหญ่โตไหม
ใหญ่
มากขนาดไหนมากเลยใช่ไหม
ใช่เพราะว่าตัวเล็กไปเลย
นี่นะครับผมตัวเนี้ย เรียกว่า DJI
ที
T100 T100 เลยนะครับที่เพิ่งเปิดตัวแล้วคนก็รอกันโอ้โหกันทั้งประเทศเลยนะครับมีข้อดีตรงไหนบ้างครับผมน้องเปียส
ตอนนี้นะคะ
คือ LiDAR นี่เขาเรียกว่า LiDAR นะครับผมมันฉลาดกว่าเรดาร์ขึ้นไปอีกคือว่ามันไม่ได้แค่สะท้อนกลับไปมาไปมาเหมือนเรดาร์แล้วนะนี่มันเหมือนกับตาคนเลยนะสลิงอ่ะลวดสลิงมันยังมองเห็น ลวดสลิงมันยังมองเห็นเลยนะครับก็คือ เราเขียนแผนที่ บักแค่มุม นอกนั้นมันทำงานเองได้หมดหลบสิ่งกีดขวางเองได้ เจ๋งไหม
หลบเองได้ด้วย
หลบเองเลยโอ้เจ๋งไหมล่ะใส่น้ำได้กี่ลิตรคะ
แต่งงานได้100
100 ลิตร เทียบเป็นน้ำหนักก็คือ100 กิโลเลยนะเพราะว่าคนอยากได้รุ่นนี้คือมี2กลุ่ม คือนาแปลงใหญ่ๆหรือว่าเป็นฟาร์มเลยนะเป็นไร่อ้องไร่อ้อยฟาร์มใหญ่ๆโตๆเลยหรือว่างานสวนที่มีกันเป็นพันๆไร่หมื่นไร่ต้องเอาแล้วนะ
ใช่ค่ะ คุ้มค่ะ
ในคอลเลกชันมีเสียไร่อ้อยไหมคะ
ค่ะ ยังไม่มีค่ะต้องสมัครค่ะ
ยังไม่มี เลยนะครับผมไม่พัด
ต่อ
มีถึงขนาดเนี่ยใหญ่โตมากไหมไหนน้องเพี้ยนลองกลางนี้ว่าสุดแขนไหมคะ
ใหญ่มาก
เนี่ยสุดเลยลำเปล่าเขาขายกันเท่าไหร่คะ
314,500 บาท
ไม่แพงนะกะโดรนสมรรถภาพอย่างนี้ลำเปล่าก็จะได้ตัวโดรนกับ ถังน้ำถังพ่นยานี่คือได้ชุดนี้ไป 314,500 สิ่งที่แถมเข้าไปในชุดเริ่มต้นเลยก็จะมีอะไรนะคะ
มีแบตสองก้อนค่ะ
ไม่ใช่สิอันนี้คือลำเปล่าใช่ไหมมีอันไหนบ้างเอาเซตเริ่มต้นที่แบต2ก้อนใช่
ตอนนี้
มีแบตสองก้อนพร้อมแท่นชาร์จค่ะแล้ว
แถมอะไรคะ
ตัว
ระบายความร้อน
ระบายความร้อน
ระบายความร้อนแบตเตอรี่นะครับผมแบตเตอรี่ตอนนี้ มีความจุถึง 41,000 มิลลิแอมป์นี่ไงตรงนี้
41,000
41,000 มิลลิแอมป์นะครับแค่นี้มีประโยชน์ยังไงก็นี่ไงครับเวลาจะชาร์จแบตใช่ไหมเราก็เอาเข้าไปพักใน ในนี้มันจะมีพัดลมระบายความร้อนด้วย ได้แท่นชาร์จด้วยหนึ่งแท่น นะครับ ตัวนี้ชาร์จไวมากนะครับผมอันที่เปลี่ยนไปนะครับเพราะว่ามันใช้กระแสไฟแรงมาก ก็เลยต้องทำ จุดที่เชื่อมแบต ใหญ่โตขนาดนี้นะครับผมที่สองเหมาะสำหรับ งานสวนนะใช่ไหมใครที่มีสวนใหญ่ๆสวนทุเรียนน่าลงทุนแม้กันลำนี้ น่าลงทุนเลยนะครับ เอาแบตเตอรี่ไปต่างก้อนพอแล้ว งานสวนไม่ได้ใช้ถังหว่าน อย่างนั้นจบอยู่ที่ราคาเท่าไหร่คะ
601,000 บาท
601,000 บาทแค่นั้นเอง เพราะว่าแบตเตอรี่ก้อนละ
82,000
82,000คุ้มไหม82,000เอาแบตไปสามก้อนพร้อมกับโดรนหนึ่งลำขึ้นได้ทีละ100 ลิตร โอ้โห แบตสามก้อนแบบไม่มีเครื่องปั่นไฟเลยนะ ไปได้300 ลิตร โอ้โหสุด300 ลิตรคิดว่ามันเยอะขนาดไหน300 ลิตร ใหญ่มากเลยนะนี่นะครับ สามารถเอาไปพ่นที่งานสวนได้เลยนะครับ ใครสนใจราคานี้ติดต่อกันได้ทุกวันเลยนะครับผม ยังไม่จบ มีเซตอะไรนะเขาเรียกว่าเซตมือโปรจะมีอะไรบ้างครับเซตมือโปร
มีโดรน
มีโดรนหนึ่งลำ
ใช่แล้วก็ถังหว่านความจุ150
มันยังใหม่อยู่นะ
ลิตรค่ะ แล้วก็เครื่องชาร์จ
เครื่องขาแบตเอาไปอีกก็
แบตเตอรี่ สามก้อน
พิเศษได้อะไรอีก
ชุดหัว
หัวเจ็ตนี่ไหมเพราะว่าปกติเนี่ย หัวเจ็ตเขาจะได้แค่สองหัวน้องเปียก เปิดออกมาใช่นะครับ จะได้ข้างละหัวนะครับผม แล้วก็จะต่อมาอีกสองหัวถูกไหมคะราคาหัวเจ็ตเท่าไหร่คะอยู่ที่30,000ใช่ไหมคะ
32,000
ฮะ32,000ใช่ไหมคะใช่อยู่ที่32,000แล้ว งานสวนถ้าใครอยากได้งานสวนนะครับ อยากได้ความแม่นยำแบบระดับเซนติเมตรคือรูด แล้วให้โดรนมันไปทำงานเองนะ มันรู้ด้วยนะว่าจะพ่นต้นไหนพ่นเป็นต้นต้นแช่เป็นต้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 นไปได้เก่งไหมถ้าเป็นอยากให้แบบใช้ในสวนนะคนบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยเสา RTK แพงมากเลยนะ gen ที่แล้วเสา RTK ต้นละ120,000มา gen นี้เหลือต้นละ
34,000
34,650 บาท
34,000
เป็นไง ถูกไหมแม่น่าลงทุนนะครับสำหรับงานสวนนะ ตัวนี้นะครับ ใครอยากได้เพชรนี้นะครับ พร้อม ฝึกสอนให้ถึงที่หน้าไร่ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูถังหว่านมันนะครับสำหรับ T100ว่ามันใหญ่โตกันขนาดไหนนะจ๊ะนะครับสำหรับถังหว่านนะจ๊ะนี่ไงครับถังหว่านตัวนี้มีความจุถึง
150 ลิตร
แต่ถ้าเป็นกิโลก็ประมาณ120กิโลนะครับผมเพราะว่าถ้าอันนั้นเป็นมาตราตวงวัดของการตวงปุ๋ยตวงข้าว1 ลิตรของการตวงมันจะไม่ได้1กิโลเหมือนน้ำเนาะ ตัวนี้ก็เทียบถ้าเป็นน้ำหนักก็จะอยู่ประมาณ120กิโลโอ้โหนี่ใส่ปุ๋ยได้ถึง สองลูกเลยนะ เพราะว่าลูกละ50กิโลใช่ไหมลูกละ50กิโลก็ใส่ปุ๋ยได้ถึง2ลูกยังมีพื้นที่เหลืออีกนะเพราะว่าปุ๋ยลูกละ50 2ลูกแค่100โลเองมันได้120เหลือเหลือ ถ้าหว่านข้าวได้ถึง4ลูกเลยโอ้โหปกติโดรนที่เราใช้กันหว่านข้าวได้ทีละ1ลูกตอนนี้ใส่ได้ทีละ4ลูกนะครับผมความพิเศษของมันคือเป็นระบบเกลียวสามารถถอดออกมาทำความสะอาดล้างอะไรได้ ปกติเลย ปกติเลยปกติเลยนี่นะครับผม นี่แล้วก็หมุนออกมาได้เลย เป็นไง ง่ายขึ้นเยอะเลย มันจะดันปุ๋ยดันข้าวออกมาตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็เข้าที่จานหว่านตัวนี้นะครับผมที่เป็นตัวชูโรงของ T100 ตัวนี้ที่จะได้ไปในเซ็ต มือโปรจบอยู่ที่ราคา 600,000
101,000 บาท
ไม่ใช่
681,000 บาท
681,000ใช่ไหม เซตมือโปรนะครับผม700 บาทด้วยนะครับผมตัวนี้ก็ได้เซตมือโปรไปใช้เลยนะครับผมสำหรับโดรน T100 นะครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามคอนเทนต์และโปรโมชั่นดีๆได้ที่ Facebook เฮียเบิ้ลโดรนเกษตรเพจ Facebook โดรนพ่นยาโดรนเกษตรประเทศไทยโดยเฮียเบิ้ลบินโดรน Line 081 448 8668 YouTube เฮียเบิ้ลบินโดรนและ TikTok เฮียเบิ้ลบินโดรนกันด้วยนะคะ